อุตส่าห์ทำทุกอย่างเพื่อบริษัท พอถึงเวลาปรับตำแหน่งเนี่ย ฉันก็ถูกมองข้ามตลอด
และฉันก็ตัดสินใจแล้ว ที่เลือกน้ำอิงอ่ะขึ้นมาเป็นผู้จัดการใหญ่ ส่วนคนอื่นอ่ะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
บริษัทเนี่ย ไม่ยุติธรรมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
ฉันเลื่อนตำแหน่งให้เธอเป็นผู้จัดการใหญ่เพื่อต้อนรับโปรเจกต์ใหญ่ๆ แล้วเนี่ย โบนัสและเนี่ย กุญแจรถประจำตำแหน่งเธอ
แนน นี่มันอะไรกันนะ คุณหญิงพรมเลื่อนให้น้ำอิงขึ้นมาเป็นผู้จัดการ จริงๆแล้วคนควรเป็นแม็กไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิน้ำอิงอะทำงานดีก็จริงนะแต่ว่าแม็กอะก็ควรที่จะได้ตำแหน่งนี้ไม่ใช่หรอ
นี่เธอสองคนซุบซิบอะไรกัน ที่ผ่านมานะ น้ำอิงนะเขาทำงานดี ทำเงินให้บริษัทเนี่ยมากมาย และที่สำคัญนะลูกค้านะเขาชอบผู้หญิงเก่ง และฉันก็ตัดสินใจแล้ว ที่เลือกน้ำอิงอ่ะขึ้นมาเป็นผู้จัดการใหญ่ ส่วนคนอื่นอ่ะ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที
อุตส่าห์ทำทุกอย่างเพื่อบริษัท พอถึงเวลาปรับตำแหน่งเนี่ย ฉันก็ถูกมองข้ามตลอด
แม็ก ใจเย็นๆก่อนนะ ฉันเข้าใจนายนะว่าที่ผ่านมา นายตั้งใจทำงานมาตลอดเลยอะ ตอนแรกฉันคิดว่าเรียกประชุมครั้งเนี้ย นายก็จะได้เลื่อนตำแหน่งอีก
จริงๆแล้วอ่ะแม็กมาทำงานที่นี่นานแล้วแล้วก็ผลงานก็โดดเด่นด้วย แม็กควรจะได้รับตำแหน่งนี้ ไม่คิดว่าคุณหญิงพรหมอ่ะ จะเลือกคนใหม่อย่าง
เออ คือแม็ก
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ใช่ความผิดเธอ บริษัทเนี่ย ไม่ยุติธรรมตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มีหลายๆคนที่เป็นแบบผม ผมก็ไม่คิดว่าผมจะต้องเจอกับตัวเอง ผมทุ่มเทให้กับบริษัทมาโดยตลอด3 ปี แต่พอถึงเวลาที่จะต้องได้เลื่อนตำแหน่ง กลับถูกมองข้าม บางทีผมก็คิดนะว่า ผมจะยังทุ่มเทให้กับบริษัทนี้ต่อไปเพื่ออะไร เอาวะ อยู่ไปแล้วเขาไม่เห็นความสำคัญ สิ้นเดือนนี้ก็ลาออกแล้วกัน
แม็ก เกิดเรื่องใหญ่แล้วอะ
เรื่องใหญ่อะไรเหรอ
ก็คุณโอลานอะลูกค้ารายใหญ่ของบริษัทเราอะตอนเนี้ยมาอยู่ที่บริษัทเราแล้ว อยู่ที่ห้องประชุมอะโกรธน้ำอิงใหญ่เลยอะ
โกรธเรื่องอะไรอ่ะ
คือคุณโอรานอ่ะเขาต้องการข้อมูลที่มันแม่นๆน่ะแล้วเขาต้องการข้อมูลในเชิงลึกอ่ะแต่น้ำอิงเขาข้อมูลไม่แม่นพอคุณโอรานเขาถามเจาะๆน้ำอิงก็ตอบไม่ได้อ่ะแล้วคุณโอรานก็บอกว่าถ้าเกิดว่าตอบคำถามไม่ได้เขาจะยกเลิกสัญญาที่จะทำกับบริษัทเราอ่ะ
ยกเลิกสัญญาเหรอ
ใช่ ถ้าบริษัทเราอะถูกยกเลิกสัญญา เราต้องเสียหายเป็นหลัก10 ล้านแน่ๆเลยอะ
นี่หมายความว่ายังไงฮะ ผมให้คุณแก้ quotation ให้ผมตั้งกี่รอบแล้ว TOR ผมเนี่ยผมส่งให้คุณตั้งแต่วันแรกแล้วนะ จนถึงตอนนี้ quotation ผมก็ไม่เคยตัวเลขเหมือนเดิมเลยสักครั้งแล้วผมจะเอาไปทำงานต่อได้ยังไงแล้วเมื่อไหร่ผมจะปิด job โปรเจกต์นี้ได้ฮะ ตอบผมมาสิคุณเป็นถึงผู้จัดการนะคุณเข้ามาทำงานที่นี่ด้วยนะจับฉลากได้ยังไงฮะ ความสามารถแบบนี้ถ้าไม่มีความสามารถก็ลาออกไปเลยไม่ต้องมาทำงานให้ผม
คุณโอรานครับ ใจเย็นก่อนนะครับ มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
ก็ผู้จัดการของคุณเนี่ยสิทำงานภาษาอะไรฮะผมอยากทราบนะว่าบริษัทคุณเนี่ยรับผู้จัดการแบบนี้มาได้ยังไงผมรอ quotation นี้มาตั้งกี่รอบแล้วจนป่านนี้ผมยังปิดงบไม่ได้เลย
อ๋อคือ ในส่วนเนี้ย เดี๋ยว ผมจะอธิบายให้คุณโอรานฟังเองนะครับ น้ำอิง เดี๋ยวพี่จัดการเอง เชิญนั่งครับ
ฉันจะทำล่มไหมเนี่ย
ขอบคุณมากเลยนะครับคุณแม็กที่อุตส่าห์มาสรุปรายละเอียดให้ผมฟังเนี่ย แบบเนี้ย ผมตกลงต่อสัญญากับบริษัทของคุณอีก2 ปีเลยนะครับ
ครับผม
ไว้เจอกันนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่แม็กคะ อิงต้องขอบคุณพี่แม็กมากๆเลยนะคะที่มาช่วยแก้สถานการณ์นี้ให้อ่ะถ้าไม่ได้พี่โปรเจกต์คงล่มเพราะอิงแน่ๆเลยค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกน้ำอิง แต่พี่จะบอกอะไรเราไว้อย่างหนึ่งนะ ตอนนี้เราเป็นผู้จัดการแล้ว เราควรจะให้ข้อมูลให้กับลูกค้าอย่างครบถ้วน เพราะถ้าเกิดว่าลูกค้าได้ข้อมูลไม่ครบถ้วนเนี่ย มันอาจจะทำให้เขาเนี่ยยกเลิกสัญญากับเราก็ได้นะ
ค่ะอิงจะพัฒนานะคะ แต่ว่าอิงมีเรื่องอยากรบกวนพี่แม็กอีกเรื่องหนึ่งอะค่ะ คือพรุ่งนี้จะมีลูกค้าจากต่างประเทศเข้ามาดีลสัญญาโปรเจกต์ใหม่ของเรา แต่ว่าข้อมูลส่วนนั้นน่ะอิงยังไม่ค่อยคล่องเลยอะค่ะ อิงอยากรบกวนให้พี่แม็กมาช่วยอีกครั้งได้ไหมคะ
พรุ่งนี้เหรอ พี่คงอยู่ช่วยเราไม่ได้แล้วแหละ
เออทำไมล่ะคะ
คือวันนี้พี่มาลาออกนะ
นายไม่ต้องออก ก่อนอื่นน่ะ ฉันต้องขอโทษนายนะ ที่ฉันมองนายผิดไป ฉันรู้แล้วตอนนี้ว่านายนะมีความสามารถมากแค่ไหนเพราะคุณโอลานนะก็โทรมาบอกฉันเอง นายให้โอกาสฉันนะ ฉันนะจะเลื่อนขั้นให้นายนะเป็นผู้จัดการเทียบเท่ากับน้ำอิง ว่าไงโอเคไหม
เออคุณหญิงคะ แนนฉันฝากนะ หนูอยากคืนสิ่งนี้ให้กับคุณหญิงอะค่ะ
นี่มันเงิน กับกุญแจรถฉันยกให้เธอตอนที่เลื่อนตำแหน่งเลยนะเธอมาคืนให้ฉันทำไมอ่ะ
ค่ะ คือหนูพิจารณาตัวเองแล้วนะคะ หนูยังรู้สึกว่าหนูยังไม่เหมาะสมกับตำแหน่งผู้จัดการหรอกค่ะ หนูอยากจะขอเวลาปรับปรุงและพัฒนาตัวเองให้มากกว่านี้ อืม หนูขออนุญาต บอกว่า เงินก้อนนี้แล้วก็รถเนี่ยมันเหมาะกับพี่แม็กซ์มากกว่านะคะ
เงินเนี่ยฉันให้เธอแล้วเธอไม่ต้องมาคืนฉันหรอก ส่วนของนายแม็กนะ เดี๋ยวฉันให้นายใหม่ เนี่ย เงิน ฉันให้นายที่เลื่อนขั้นเหมือนกับที่ตอนฉันให้น้ำอิงอะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เนี่ย กุญแจรถประจำตำแหน่งของนาย
ขอบคุณนะครับหัวหน้า
ฉันฝากบริษัทฉันด้วยนะ
ครับ
ส่วนเธอแนนกับชวินน่ะ ก็พัฒนาตัวเองนะเรียนรู้งานให้เยอะๆแล้วเธอสองคนน่ะก็จะได้รับรางวัลเหมือนกับที่น้ำอิงเขาได้รับ